สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พศมีแนวทางเพื่อนบ้าน ของเซียนลุนมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่านะครับ ซึ่งมื้อนี้พศก็ เดินทางมาอยู่ต่างประเทศนะครับ แต่ว่าแนวทางของเซียนลุนก็ได้มาแล้วครับ เพิ่นส่งมาให้ก็เพิ่งมีเวลาได้ ทำคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ก็เขียนตามเด้อครับตัวเลขแนวทางของเซียนลุนนะครับแนวทางเพื่อนบ้านตำลาวนะครับ วันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สำหรับอาทิตย์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ หลุดนะครับท่านผู้ชมครับก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ เซียนบอกว่าก็อยากให้มันเข้าแต่มันบ่เข้าหลุดได้จังไดว่าซั่นเซียนว่านะครับ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับท่านผู้ชมให้พิจารณาเอาครับ บ่มักบ่ชอบก็ผ่านครับชอบจัดขัดผ่านนะครับตามนั้นนะครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง มันก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าตัวเลขมันสิออกมาตัวใดนะครับผู้เฮ็ดก็อยากให้มันถูกนะครับ ส่วนตัวเลขแนวทางก็มี สองคู่ก็มีสิบสองคู่สิบสองหางคือเก่าคือเก่านะครับเลขสองตัวนะครับโทษ ขออภัยหลายๆเว้าผิดหน่อยหนึ่งนะครับ จับคู่สองตัวมีสิบสองคู่สิบสองหางนะครับ ส่วนสามตัวก็มีเจ็ดคู่เจ็ดหางนะครับ ชุดสองตัว เซียนก็เน้นให้ เจ็ด หกหางเจ็ดหางคือเก่าครับ ทั้งหมดก็มีสิบสองคู่สิบสองหางครับสำหรับชุดสองตัวนะครับ เอาท่านผู้ชมเขียนตามเด้อเดี๋ยวพศสิอ่านให้ฟังนะครับเลขเด่น เลขเด่นมีเจ็ดมีแปดมีเก้าเด่นเจ็ดเด่นแปดเด่นเก้านะครับ จับคู่ จับคู่สองตัว ศูนย์แปด หนึ่งเจ็ด แปดหนึ่ง เจ็ดเก้า หกเก้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ แปดศูนย์ สามเจ็ดสามแปด สามเก้า เจ็ดสี่ครับ เอาทวนอีกทีหนึ่งนะครับจับคู่สองตัวครับ ศูนย์แปด หนึ่งเจ็ด แปดหนึ่ง เจ็ดเก้า หกเก้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ แปดศูนย์ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า แล้วก็เจ็ดสี่ครับ ส่วนชุดสามตัวนะครับ ก็มีเจ็ดคู่เจ็ดหางนะครับ ชุดสามตัว เจ็ดศูนย์สาม เก้าเจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่ เจ็ดหกเก้า เก้าสามเจ็ด เจ็ดแปดห้าครับ ก็มีอยู่ เจ็ดคู่เจ็ดหางนะครับ เดี๋ยวสิทวนให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ชุดสามตัวนะครับ เจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่ เจ็ดหกเก้า เก้าสามเจ็ด เจ็ดแปดห้าครับ เจ็ดคู่เจ็ดหาง เสี้ยนเพิ่นกับวงกลมให้ ชุดวงกลมนะครับสำหรับชุด สองตัวก็มีหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ดเก้า ศูนย์สามศูนย์สี่แล้วก็เจ็ดสี่ ชุดสามตัววงกลมไปที่ เก้าเจ็ดสี่ เจ็ดหกเก้า เก้าสามเจ็ด เจ็ดแปดห้านะครับ ชุดสามตัวนี้เพิ่นวงกลมให้สี่คู่สี่หางนะครับ ส่วนชุด สองตัวนะครับจับคู่สองตัวครับเน้นไปอยู่หกคู่หกหางครับ พี่น้องกับเบิ้งเดี๋ยวพอสอที่โชว์ตัวเลขให้พี่ให้น้องเขาเบิ้งแล้วก็ตามนั่นแหละครับ ตามที่เซียนเพิ่นวงกลมให้ครับ มักตัวใดก็เอาไปจัดได้นะครับบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับ อย่าลืมว่าตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับ บ่มีผู้ใดโหมสิออกตัวใดนะครับให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อท่านผู้ชมครับ คิดให้ดีๆก่อนที่สิลงทุนนะครับ การลงทุน มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะฉะนั้นก็ให้พิจารณาเอาครับ บ่มีผู้ใดรู้ครับ ตัวเลขก็ตามที่โชว์ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนี่แหละครับ ตัวเน้นตัวหนักกับตัวที่เซียนเพิ่นวงกลมไว้พศก็แนะนำว่า ให้เอาทุกตัวนะครับที่เซียนเพิ่นจัดมาให้เพราะว่า ตัวเลขทุกตัวเซียนเพิ่นก็ คัดมาแล้วนะครับ เป็นหยังจังวงกลม เซียนวงกลมตัวที่เซียนมักนะครับ ก็มีเกือบจะทุกครั้งนะครับ มันออกตัวที่เซียนเพิ่น บ่วงนะครับ พี่น้องบางท่านก็คอมเมนต์มาอยู่ว่า เลขเซียนลุนออกตัวที่เซียนบ่วงกลมว่าซั่นครับมันก็เป็นไปได้นะครับ เพิ่นมักตัวใดเพิ่นก็วงกลมตัวนั้นนะครับ สามตัวก็คือกันเด้อครับ ถ้าพี่น้องสิเล่นตามเซียนก็จะให้จับหกประตูนะครับหมุนหกประตูไปเลยนะครับ จังบ่เสียเปรียบนะครับตัวละบาทสองบาท พอได้ค่าปลาทูก็ได้ครับ หรือว่าเฮา เอาเฮาพอไปเบิ่งก็ได้ ครับ เอาพอได้เบิ่งพอได้เฮนี่แหละครับ ถ้าเฮา ไปลงทุนหลายก็ทำให้เฮาซีเรียสคือกันเนาะครับท่านผู้ชมให้ จังใดก็ให้คิดเอานะครับ ให้คิดเอานี่ละตัวเลขก็ตามที่พศโชว์ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนี่แหละครับ ก็มี ตัวที่วงกลม หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์สามศูนย์สี่สามเจ็ดและก็เจ็ดสี่เนี่ยนะครับตัวที่เพิ่นวงกลมนะครับ ส่วนสามตัวที่วงกลมก็มี เก้าเจ็ดสี่ เจ็ดหกเก้า เก้าสามเจ็ด เจ็ดแปดห้าชุดสามตัวนี้เซียนวงกลมให้สี่คู่สี่หางครับ พูดถึงว่าถ้าเอาตามตัวที่เซียนวงกลมมันก็น้อยลงหลายอยู่เนาะครับแต่ว่าเราบ่รู้นะครับ มันสิเข้าหรือบ่เข้าเพราะฉะนั้น ถ้าสิตามเซียนเพิ่นก็ให้เอาหมดซุโตโลดครับ มันจั่ง บ่เสียใจนะครับ ตัวละบาทสองบาทหรือจั่งใดก็ว่ากันไปนะครับเอาท้ายคลิปก็พศก็ ขอให้พี่ให้น้องเราทุกคนที่เห็นคลิปนี้ให้มีโชคมีลาภนำกันนะครับ ขอบคุณ ที่เขามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ให้เฮงๆปังๆให้โชคหมานกันทุกคนทุกท่านครับโชคดีครับ